น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะ มื้อนี้เช้าวันที่เช้าวันที่ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเก้า ยี่สิบ <coughs> สิบเก้า <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ มื้อนี้คำนางมารดแปลงผักเด้อ บ่ได้มาหลายมื้อ เพราะว่ามีแต่แม่มาเมื่อวานนี้ติดลูกค้านะคะ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดเลิฟให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคำนางสิไปรดน้ำผักก่อนเด้อนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ชมบรรยากาศยามเช้าลมพัดวีวีแสงแดดอ่อนๆกับสวนเกษตรพอเพียงของสาวคำนางนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอนั่งไปรดน้ำผักก่อนเด้อค่ะ ชมบรรยากาศเลยค่ะ อาจารย์ หัวซักหัวความ หัวซักหัวความล่างสวมคนเดียวมับมับ เข้าบ้านกระจอก ตำต้อยด้อยกว่าภูเขา อันประกาศกับเสียงดังดังเด้อพี่น้องเอ้ย อันมีเพลงเขา จักสิถึกบ่ถึก อ้าย my god มุมใดดีมุมนี้เนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะพี่หนูนี้สวัสดียามเช้าเด้อ ไผ่เดนี่ สวัสดีค่ะพี่วรพลคุณคำนาสวัสดีครับมารดน้ำผักน้ำครับขอบคุณมากค่ะ อารมณ์ดีแท้เนาะ <laughs> นิดหนุ่งนิดหนุ่งนิดหนุ่งนะคะขอบคุณมากนะคะทุกคน มาหดน้ำค่ะมาหดน้ำ